คุณเคยลองอะไรใหม่ๆหรือยังคะ ถ้ายังไม่เคยเราขอแนะนำ กาแฟเบอร์ดี้ลาเต้โฉมใหม่นะคะ กาแฟที่ไม่ได้เป็นแค่กาแฟ แต่เป็นกาแฟที่ผสมด้วยลาเต้ จะเพิ่มความหวานนุ่ม แล้วก็สามารถรับประทานง่ายค่ะ ไปดู teaser กันเลยนะคะ กาแฟที่ไม่ได้เป็นแค่กาแฟ มันคือกาแฟที่มีลาเต้นะคะทุกคน ลาเต้มีประโยชน์ยังไง ลาเต้จะช่วยเพิ่มความหอมนุ่มอร่อย เพิ่มขึ้นนะคะ วิธีการดื่มกาแฟให้อร่อยและกลมกล่อมยิ่งขึ้น ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน มีแก้วเติมน้ำแข็ง สองสาม ก้อนว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ตามขนาดของแก้วค่ะ ต่อไปนะคะ เปิดกระป๋องกาแฟค่ะ ค่อยๆเปิดนะคะ ไม่เปิดก็ดื่มไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ เปิดได้แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ด้วยส่วนผสมของกาแฟรสนี้ที่มีลาเต้นะคะ ดังนั้นเขาจะเพิ่มความอร่อยนุ่มนวลหอมหวานละมุนละม่อมนะคะทุกคน ไปหาซื้อกันได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ วิธีการดื่มกาแฟแบบนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความอร่อยค่ะ เนื่องจากว่าน้ำแข็งโดนกับแก้วใช่ไหมคะ แล้วน้ำแข็งก็จะทำให้แก้วเย็นนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟลงไป กาแฟที่มีลาเต้เป็นส่วนผสม โอ้โห อันนี้อร่อยมากๆกันทุกคน ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ อืม อร่อย คุณเคยลองอะไรใหม่ๆหรือยังคะ ถ้ายังไม่เคยเราขอแนะนำ คุณเคยลองอะไรใหม่ๆไหมคะ ถ้ายังไม่เคย